เฮ้ยตรงนี้มันอะไรวะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อ มีเสียบเป็นไอ้นี่ด้วย เป็นไฟไง ใช่ไหม เดี๋ยวก็ค่อยมาติดตั้งทีหลัง ขอแกะให้ครบก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไหนมันจะติดตรงไหนบ้าง แล้วนี่มันติดตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ โอ้โห ฐานแม่งอย่างดีอะ อันนี้คือติดตรงไหนเนี่ย มันมีตัวอย่างให้ดูไหม ก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วย ยังไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้ว่าน่าจะอยู่ในนี้ใช่ไหม ลองดูในนี้นะ อยากให้ดูในนี้นะ เนี่ย ฐานดีมากเลยนะ ดูดิ ประเด็นคือกูจะเสียบไงเนี่ย ไอเนี่ยคือที่วางเคียวจูโร่ใช่ไหม นี่เห็นปะ ที่วางตรงนี้ อ้าวไอ้เหี้ยร้านนี้จะติดยังไงเนี่ย อ่ะ <laughs> ผมเอาหัวออกก่อนเนี่ย ลองดูไอ้นี่ อ๋อ นี่ไง นี่ อย่างนี้ เห็นไหม มันมีรู มีรู นี่ เห็นไง เชี่ย อย่างได้ อย่างได้ นี่ ให้ดู ให้ดู เฮ้ย ตัวนี้สวยเลย เดี๋ยวมาประกอบดาบก่อน ประกอบดาบ คือไอ้เหี้ยมันมีความหลังเว้ย ซื้อดาบไอ้เหี้ย ไอ้ตัวโลกินทามะมาจากที่ญี่ปุ่นอ่ะ สวยมากเลยนะ แต่ ดาบหาย <laughs> แต่ตอนนี้เจอละ เจอละ ตอนรื้อบ้าน เฮ้ย แล้วไอ้เนี่ยคือจะอันไหนติดตรงไหน อ๋อ อันนี้คือติดตรงนี้ ดูรายละเอียดของมัน แล้วไอ้ดาบเนี่ยก็คือถือใช่ไหม หรือยังไงวะ ดาบเนี่ยคือถือหรือยังไงเนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ย ยากว่ะ หรือว่าเสียบเข้าไปก็ไม่ได้นะ หรือว่าดาบเสียบไว้ในนี้ แม่งยากอะวะ ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ <laughs> เอ้ย ยากอะ ยังไงวะเนี่ย อ่ะ ดู อันนี้คือแกะกล่องเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นแนวนี้นะ เริ่มประกอบกันเลยเดี๋ยว มา ดูหัวให้ดูหัวใกล้ๆแค่เกินงานดีมากเลยนะหัว นี่เอาเชี่ยหัวต้องใส่หลังว่ะ นี่ต้องใส่นี่ก่อนดูมีเหล็กเสียบเข้าไปข้างในเลยอะ เฮ้ยเชี่ยงานดีมากเลยอะ ดูดินั่นเลยอะ มันแน่นหมดทุกอันเลยนะ อันนี้คืออะไรอะอ๋ออันนี้คือตรงนี้ อ๋อนี่ติดไปนี่คือเชื่อมกับเข็มขัดพอดีเลยนะ เฮ้ยงานละเอียดว่ะ นี่ดูหัวดูหัวอันนี้เสร็จละดูเป็นไง เฮ้ยเท่ว่ะมีสายไฟด้วยมาเดี๋ยวประกอบให้ดู ดาบเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมแต่ดาบมันเสียบเข้าไปแล้วไม่แน่นอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเสียบตรงฐานนะ ใส่ฐานเข้าไปก่อนกัน เฮ้ย สวยสวย ใครอยากซื้อต่อไม่ขายนะแต่สนใจก็ทักมาไม่ใช่เยี่ยแจ็ค ไอ้ตรงนี้ดาบผมไม่รู้ใส่ไงวะ ยากอะ ประมาณนี้มั้งใช่ไหม ประเด็นคือไอ้ไฟเนี่ยมันจะใส่ยังไงมันมีช่องของมันอยู่อะ นี่เหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตหาที่ใส่ไฟกัน เสร็จแล้ว คือไอ้ไฟตรงเนี้ยมันต้องล็อกกระดาษไงเมื่อกี้ก็เลยไอ้นี่ให้นิดนึง ความสวยงามความสวยงาม เดี๋ยวบิดให้ดู เชี่ย ใช้ได้เดี๋ยวลองประกอบไฟให้ดู อ่ะเรียบร้อย เฮ้ยเท่อยู่ นี่นะครับดูไฟจริงๆไฟสว่างเหมือนกันนะแต่ว่านี่มันไอ้นี่ นะครับแล้วไฟมันก็จะมีแบบแสงเล่นแสงด้วยเห็นปะ เอ้ยละเอียดละเอียดละเอียดจริง โอเคจริงๆมีอีกหลายกล่องนะถ้าคลิปนี้คนดูเยอะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทุกกล่องเลย นะครับขอคนดูสัก 4-5 แสน คือถ้าเกิดซื้ออะไรพวกเนี้ยอยากแนะนำให้ดูหน้าครับถ้าหน้ามันไม่เหมือนนะผมว่าทุกอย่างมันก็ไม่สวยอะ แต่ตัวเนี้ยหน้าเหมือนมาก นะครับ ขอบคุณคุณยูจากยูโปรดักนะครับแต่ว่าผมเสียตังค์ซื้อเต็มจำนวนนะไม่แถมเหี้ยอะไรด้วย <laughs> โอเค ขอบคุณครับ
照らして。